ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมือนี้นะคะกะอยู่ท้องรถมอไซค์นะคะอยู่มอมอไซค์ซาเล้งนะคะ มือนี้กันสิไปเอายากับแม่แล้วก็กับน้องนะคะ เอาน้องไปท่ายให้นะคะไปเอายาอยู่ไสล่ะแม่
หัวหนอง
ไปเอายาอยู่อ่าแถวแถวๆบ้านนี่แหละนะคะอยู่หัวน้องนะคะก็ก็สิได้ยินเสียงลมเลยนะคะโอ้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 อันอันอันนี้สิถึงคนเด้ เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิให้อันให้พีพี เอฟ ซี เบื้องทางนะคะทางทางลงไปเนาะค่ะว่ามันเป็นยังไงเอาเอาเอายายาหยัง
เลี้ยงวัวยา
โอ้ทางแม่เนาะ
น้ำนม
ยาทางนะคะ
เออนี่ละข้าง อาชีพคือวัวนี่ล่ะ เลี้ยงวัว
อาชีพ อาชีพก็คือเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว เป็นจั่งซี้ล่ะ ลำบากแน่หน้าบัวก็ลำบากค่ะ
ลำบากค่ะเพราะว่าทางไปเอายายาก
หาทางเจ้ายาก
เอานี่ มึงโอ้ขึ้นนอน มีหน้าที่ขึ้น
ป้าหญ้าบอกเพิ่งป้าหญ้าดู
หอด ที่ไม้แล้วนะคะ นี่ป้ายยามงสิตัดเอา
อือสิตัด
อันสิบ่เกี่ยวนะคะสิใส่เคียงตัดมันจังเร็วนะ
มา แม่น
เดี๋ยวอีแม่สิตัดแม่ตัด อันนั้นไฟตัดอันนี้ อันนี้ไฟหอบนะคะ มีไฟสองไฟ อันแบบนี้บ่เอามันกินบ่ได้นะคะ เดี๋ยวงัวสิเป็นโรคกระเพาะ
คนลง ไม่ใช่หาไป
แล้วแม่ยืนใส่นั้นมากก็ได้
ข้างนี้ก็เป็นหยังหรอกมัน
อ้าวแม่แม่คือบ่เอา
มันสิยาก
มุกเด้ออีหลีนี่ ให้ข้ามไปบ่
บ่ หาไปก็ถูกดินเท่าไหร่ น้ำเท่าไหร่
โดดได้อยู่
ผ่าตัดมันบ่ทัน
ข้าวเดียวแล้ว แป๊บเดียว
เอา
มา
หาไป เห็นไล่ขวางมันเห็นไล่ขวาง เอาเคียงขึ้นไปให้แม่นะ ขึ้นทางนี้
เอาคือบ่หอบก่อนอยู่
เอาหญ้าไปพุ่นบ่แม่นเอาเคียงขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวหอบก่อน
เออเอาสวดไปอันยับไปสวดพุ่นนึง
นั่นเดี๋ยวเราไล่งัวเรามาเหรอ
เออ เอาใส่ เอาหญ้ายับไปพุ่นก่อน
ไงมาพี่
นั่นแม่สวดมันแม่ยับไปทางไหนฟังแม่
เนี่ย
บ่ไปทางไหน
เอามาทีละ ไปทางนาโดนทางนาแล้วจะเอาเชียงใส่ไปไหม เออไปทางนา เออนั่นส่วนนั้นอีกส่วนดามันออกมาใส่มาอีก ยับไปไหนเอาเชียงใส่มานี่เอาเชียงใส่ จมหัวมันแหม เอาไว้นี่แต่เอามาย้ำมาอีกนั่นละคนลังใส่น่ะย้ำมาทางนาพี่แม่พี่ทางนั้นไปดูพี่แม่
นี่ทางนั้นนะมันข้อกันนั่นนะ
เอาขึ้นพี่
เอาเอาอันหัวมันขึ้นทั้งพี่
เดี๋ยวมันจะทำนั่นละเอาลงมาอีกลงมาเพื่อหัวลงมาพี่แม่ตก
หัวลงไปฝุ่นแล้วข้อมันจังพอดี
มาเดี๋ยวผูกเสียผูกเอาเอาออก
แม่มาผูกเอาผูกมาเน่นดอก
เอายังผูกเอาเสียมานั่น ใส่หัวลงบนล่าง
เลย
ง่วงหยังมันจะได้ตัดอีกบ่พ่อเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มื้ออื่นเช้าจั่งตัด
มันค่อยตัดเอาไปมันกินตัวนี้นะ
ฉันกับตันหัวนอนพุ่นนอนเจียเดียวจงออกไปให้มันกินสามมือ
บ่สามมือแล้วมันหลายตัวมันกินเห็นว่ามันกินอะไรง่อย
<laughs> นางเรื่องว่ายังทันยาว่าเนี่ย
เห็นบ่เห็นแม่เห็นบ่
ขอเสียวซ่าน
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้เอาหญ้าไว้ทั้งสี่เด้อ
ฮะ
เอาหญ้าไว้อย่ามาทางนี้
เอายาไว้เท่านั้น
อย่าเอออย่ามาทางนี้มาใส่นี่ก่อน
เข้าใจปะ
น้องมันจะบ่เข้าใจเด้อ
ฟังเข้าใจปะ
เนี่ยตัดเสาซื้อได้นี่
อืมโอเคโอเค
ร้อน
ฝนสิตกแล้วนะคะตอนนี้กำลังสิกลับบ้านนะคะได้หยาเต็มรถเลยนะคะส่วนมารถไม่มีหมองไหน
โอ้ยหญ้าเต็มเห็นได้หอดบวมเปียก
เออลุมยี่ลุมยี่
ที่นั่ง วี ไอ พี แล้วหนึ่งหาหมองจับกันฟัง
มันยาวนี่แม่นแมวหมดเลยนี่
เออเออ
เอ อ
ครับสองหมื่นนะเหอะ
บ่แม่นแม่มานี่มันส่งไหม
ขอสองมือสองมือ
มันแม่ก็มาเอานี่มื้อนี้แม่นเบิดบ่
แม่เอาสิไปสอดออกง่ายบ่นี่
ไปใจแล้วเนาะนี่
พูดแล้ว
คุณทางสิไปก็คือไก่เถอะเนาะค่ะพูดนะคะ
บ่ไกลดอก
เรื่องทางสิไปคือไก่เถอะเนาะ
คุณแกมาเรา
อ๋อเห็นของจับแล้วทำตรงนี้
เอาไปให้มันกินมานี่เลย
อันนี้ อันนี้ยุบเอาอาหารกินคาบเดียวมันบ่
อืม
มื้อเดียวหรือว่าคาบเดียว
เดี๋ยวเมื่อมันกินเที่ยงว่ะ
คือไปมันกินมื้ออื่น
มันกินมื้อเนาะ
มื้อแรกเลยมันกินเที่ยงว่าแม่โอ้แม่นหยังเด้ผู้หนังมอไซค์ว่าเป็นหยังเด้ผู้หนังทั้งคนนี่ที่มันเสียวหลัง
ยังเสียว
นะ
ลงรถ
มานี่อันนี้ นี่มองหน้า อันนี้มองนั่งตากล้องนะคะก็แบบ โอ้
ละลูกเอาไว้
เอาขึ้นหนังทาพาเพียบ
มันย้อนขาบ่ได้
เออนี่ย้อนขาไปเดี๋ยวเบื้องข้างหลังนะคะโอ้ย เออ อันนี้ทางสิไปนะคะก็คือไก่แท้ โอ้ย
ว่าไกลเด้
ลงก่อนบ่ฟัง
บ่ลงดอก
ไปเลยนะคะจับไปดีๆเด้อ โอ้ยไปนะคะ ไปค่ะไปอันนี้ก็วิวหัวน้องนะคะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ